คันนี้ครับเปิดตัวมาในราคาล้านแปดนะครับ แต่วันนี้ที่ทีอาร์คาเนี่ยขายเพียงแค่หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
แล้วได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นเอง
สองพี่น้องรีวิวรถ
สองพี่น้องรีวิวรถสวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
สวัสดีครับโฟร์ครับ
วันนี้นะคะมาอยู่กับรถมาด้าที่แบบว่าโอ้โหใครจะไปเชื่อว่าคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่ง
ใช่ สวยมาก
สวยมากนะคะ ดีไซน์ดีมากเลยอย่างที่บอกไปเลยเนาะว่าเปิดตัวมาถึงล้านแปด
อืม ใช่
ไม่แปลกใจเลยเพราะว่าคันนี้ไม่ว่าจะดีไซน์เนาะแล้วก็ฟังก์ชันให้มาเยอะมาก
อืม ฟังก์ชันเนี่ยคือแบบโหเยอะมากจริง
ๆล้ำแบบล้ำมาก
ล้ำจริง ล้ำจริง
อ่ะก่อนอื่นเลยพามาดูที่ดีไซน์ด้านนอกกันนะคะ
ครับ นี่ดีไซน์ด้านนอกของเขานะครับ แน่นอนเนาะ Mazda เนี่ยคือขึ้นชื่อโฟร์เห็น Mazda กี่ทีเนี่ยต้องเป็นสีแดงทุกทีเลย
ถูกต้องอันนี้คือเอกลักษณ์เขาเลยนะคะ
เอกลักษณ์จริงคือ
กระจังหน้าเอยอะไรเอยของเขาคือทำออกแบบมาได้ดีมาก
อืม ใช่ครับ อันนี้จะเป็นตัดกับโครเมียมนะครับ
ๆใช
ซึ่ง่ออกแบบมาแบบเป็นเอกลักษณ์เลยสวยงามมากๆครับ ไฟของเขานะครับก็จะได้เป็นไฟกลมแบบนี้นะครับ ซึ่ง
ถูกต้อง
สวยงามมาก
ไฟของเขาอ่ะก็คือจะเป็นแบบว่าเอกลักษณ์มาด้าอีกเช่นเคยนะคะ
ๆใช่
เราจะเห็นเลยว่าถ้าเป็นตาไฟแบบนี้คือมาด้าแน่นอนนะ
ใช่ครับผม นี่เซ็นเซอร์ต่างๆครับเขาก็ให้มาเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเนี่ยสี่หลังสี่เนาะ
ถูกต้อง
อืม
นอกจากเซ็นเซอร์นะคะกล้องมองสามร้อยหกสิบองศาเขาก็มีมาให้ด้วย
เขาก็มีมาให้เหมือนกัน บอกเลยว่าจุใจมากๆครับ กับฟังก์ชันของเขาครับ แล้วราคาดีด้วยเนาะ
ใช่อย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองได้เป็นปี
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะแล้วที่สำคัญไม่แค่ เจ็ดหมื่น เอง
หูไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับทุกคน
ไม่หลักหมื่นนะคะ
ซี เอ็กซ์ แปด เนี่ยครับโอ้โหลดไปจากป้ายแดงเยอะมากด้วยอ่ะมาดูที่ด้านข้างของเขากันบ้างดีกว่าครับ คิ้วตรงนี้คือออกแบบมาได้สวยมากๆครับ เป็นโป่งของเขานะครับ นี่สีดำแบบนี้แล้วก็ตัดมาด้วยแม็กสีเงินนะครับ ซึ่งออกแบบมาดูพรีเมียมมากๆนะครับ นี่สวยงามเนาะพี่เฟิร์น
ใช่
และอย่างที่บอกไปนะครับว่ากระจกมองข้างตรงนี้อ่ะตรงนี้เขาจะมีกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะครับ เป็นความปลอดภัยของเรานะครับผม ด้านจับตรงนี้มี Smart Entry ให้ด้วย เดี๋ยวไปดูด้านในว่าเป็นยังไงนะหืม
ด้านในของเขานะคะจะบอกเลยว่ามีความพรีเมียมมากๆเนาะแล้วสีอะเขาบอกมาว่าเป็นสี deep red นะคะก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลแดงๆนะคะดีไซน์สวยค่ะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งสองด้านเลยได้เป็นเบาะหนังแบบระดับพรีเมียมนะคะฝั่งนู้นนะคะเขาจะมี
ใช่
Memory Seat ให้ด้วยนะ
อืมเขาจะมี Memory Seat ให้ถึงสอง่ตำแหน่งด้วยกันนะครับ
ใช
แล้วก็ด้านในเนี่ยตกแต่งมาดูหรูหรามาก เอาจริงคล้ายๆรถยุโรปเลยสวยงามมากๆนะครับผม
หรูหรามาก ถูกต้อง ทรงดีมากนะคะแล้วอย่างที่เห็นเลยว่าสีนะจะได้เป็นแบบว่าสีตัดกันแบบนี้เลยนะคะแล้วหน้าจอตรงข้างบนเนาะของ Mazda ของเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วว่า Mazda เขาชอบทำทรงนี้
ใช่ ทั้งตรงนี้แล้วก็แบบให้ฟังก์ชันมาเยอะมากนะ แล้วทุกอย่างเนี่ยสามารถปรับด้วยได้ปุ่มนี้นะ
ถูกต้องค่ะ
คือแบบโอ้โหคือล้ำมากๆ เรื่องของฟังก์ชันของเขานะครับผมอืม
ดีไซน์มาสวยค่ะระบบเขาก็มีเยอะนะไม่ว่าจะเป็นระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่าเนี่ยเขาก็มีเข้าข้างในเนาะ
นะคะ ถูกต้องหรือแม้กระทั่งเนี่ยเบาะของเรานะก็สามารถปรับลมเย็นได้นะคะทั้งสองตำแหน่งเลยนะคะก็คือด้านซ้ายกับด้านขวาตรงนี้นะคะเราปรับได้เลยง่ายๆนะคะ
อืม
ทำมาสวยเชื่อมต่อได้ทุกอย่างนะคะ
ใช่ครับ
Apple CarPlay Android Auto นะคะทำได้ครบเลยนะ
และ
ดีไซน์ดีมาก
ชอบนี่แหละโอ้โหเวลาเปิดปุ๊บนี่เขาคล้ายๆแบบเป็นผีเสื้อเนาะอ่าคล้ายๆ Mercedes-Benz เลยนะครับ
อืม อืมคล้ายๆ Mercedes-Benz นะคะ ก็ถือว่าขับคันนี้ก็ภูมิฐานไม่แพ้กันเลย
ใช่
ระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ
อืม
ก็มีมาให้นะคะ ตรงพวงมาลัยของเขานะ
ใช่ครับ
ทำออกมาคือปุ่มเปิดมาลัยของเขาคือดีมากๆแล้วคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ
ดีจริง
ประหยัดน้ำมันมากนะ
อืม
ถึง สิบแปด โลลิตรกันเลยทีเดียว
ใช่เห็นเครื่องใหญ่แบบแบบแบบนี้นะครับแต่ว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสิบแปดโลลิตรด้วยกันด้านในเนี่ยผมบอกเลยว่าโหนั่งสบายอย่างแน่นอนนะครับผมมีแอร์หลังให้ด้วยเนาะ
นั่งสบายมากคุณลูกค้าดู คือดีไซน์เบาะอะก็คือแบบว่าทำออกมาคือดู
นี่
support เราทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
แล้วคือทำดีไซน์ออกมาได้สวยนะคะ ตรงกลางนะคะที่มีที่วางแขนวางแก้วนะคะ
นี่ มีที่วางแขนวางแก้วครับ
แล้วอย่างหนึ่งเลยที่ชอบ
คือ
นี่ตรงกลางของเขานะคะ
อ่า
มีที่ชาร์จ
ใช่ คือคุณจะสามารถแบบเล่นโทรศัพท์ก็ได้แล้วคุณก็ชาร์จไปด้วยก็ได้ เพราะว่ารูตรงเนี้ยมัน support ให้สายมันออกมาอยู่แล้วไง
อืม
คือจะเล่นโทรศัพท์ไปด้วยก็ได้ แล้วก็จะแบบโอ้โหจะฟังเพลงอะไรเงี้ยได้ได้หมดเลยแล้วแต่ แล้วที่สำคัญคือแอร์อ่ะอื้อหือ
แอร์ตรงกลางดูสิ สวยมาก คือสามารถปรับแต่งตามใจเราได้เลยนะคะ ว่าอยากจะให้เราเย็นขนาดไหนนะคะ
ใช่
แล้วก็มาพร้อมกับลมเย็นนะคะ
อ่า
ทั้งสองตำแหน่งทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ
ตรงนี้เนาะใช่ไหม
ใช่ ลองคิดดูสิว่าจะต้องไปหารถที่ไหนที่สามารถปรับลมเย็นจากด้านหลังได้เนาะ
เอาจริงๆแค่บอกว่าเออสามารถปรับอุณหภูมิด้านหลังเนี่ยก็ว่าเฟี้ยวแล้ว อันนี้แบบโอ้โหมีลมเย็นด้านหลังด้วย
อืม ใช่ คือทำดีมาก
ยิ่ง สู้กับแดดประเทศไทยนี่คือสบายเลยนะอืม
ถูกต้องค่ะ ความจริงของเขาว่าพับเบาะได้เยอะด้วยนะ
ใช่
พับเบาะของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดึงต่างๆนะคะ ก็คือ
ใช่ครับ
สามารถพับมาได้แบบนี้เลยนะคะหรือว่าอยากจะเป็นพับแบบฝั่งนู้นนะคะ
อืม นี่
ก็สามารถพับได้นะคะ
ใช่ครับ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานนะคะ ดีมากๆ และอย่างที่เห็น
ด้านหลังเนี่ยบอกก็คือแบบเออดูนั่งสบายนะแล้วแบบดูพรีเมียมมากนะนี่ด้านข้างของเขาเวลาเก็บของเนี่ยโหดูดีมาก
นั่งสบายมาก ดูดีมาก คือจะบอกว่าแถวสามอ่ะ สามารถนั่งได้สบายมากๆนะคะ
ใช
แล้วพื้นที่เขาให้มากว้างนะคะ
่ ใช่ครับ
เวลาเราแบบจะพับเบาะเนาะก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบว่าอย่างนี้เลยตามอัธยาศัยเรานะ
อ่าส่วนมาที่ดีไซน์ท้ายของเขานะครับออกแบบมาได้โอ้โหรู้เลยว่าเป็นมาสด้านะครับ
ดี ใช่ ถูกต้อง
ลงตัวมากสวยงามมากๆนะครับตรงนี้ตัดมาด้วยพร้อมกับโครเมียมนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยออกแบบลมดำๆนิดนึงนะซึ่งสวยมากสปอร์ตมาก
สวยมากสวยมาก
แล้วก็ไฟอย่างที่บอกไปว่าเป็นไฟกลมเนาะตามฉบับ CX-8 เลย
ใช่
นี่
ทำออกมาได้ดูดีมากๆนะคะและอย่างที่บอกไปเลยเนาะว่าความปลอดภัยเขาก็มาเต็มนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะกล้องเอยหรือว่าเซ็นเซอร์นะคะ
อืม
ก็มีมาให้ครบเลย
มีให้ครบหมดเลยอ่ะแล้วท้ายเนี่ย
แล้วท้าย
ท้ายไฟฟ้าโอ้โห
ท้ายไฟฟ้า เนี่ย ฟังก์ชันให้มาเยอะจริงๆ คุณลูกค้า
จริงครับ
ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานมากๆ ทั้งดีไซน์สวยทั้งฟังก์ชันเยอะ คันนี้คือแบบ โอ้โห สุดเลย
คืออันเนี้ยจะนั่งกี่คนก็ได้นะครับห้าคนเจ็ดคนอันเนี้ยแล้วแต่เลยว่าเราอยากแบบแบบไหนเนาะเพราะว่าอันเนี้ยถ้าสมมติมาห้าคนจริงๆอ่ะเราก็สามารถพับเบาะตรงนี้ลงไปได้เหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง แล้วเบาะของเขาเวลาพับลงไปเขาจะเรียบลงไปเลย
เรียบด้วยเรียบด้วยสวยงามเลย
ถือว่าทำดีไซน์ดีนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเราอยากจะแบบใส่คงใส่ของเนาะข้างในของเขาก็สามารถใส่ได้อีกนะคะ
สามารถจุของได้อีกครับ
พื้นที่แบบว่าทำออกมาเป็นสัดเป็นส่วน
อืม
ทำดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆนะคะ
พื้นที่ก็ให้เยอะเนาะราคารถก็ดีฟังก์ชันก็ให้แบบโอ้โหเวอร์มากๆนะครับทุกคน
ถูกต้อง
กับคันนี้เลยนะ ซี เอ็กซ์ แปด ของเรา
สวยลงตัวนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคันนี้นะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ใช
บาทเท่านั้น
่
แล้วไมล์เพียงหลักหมื่นนะคะ
หลักหมื่นเท่านั้น
ใช่ คือแบบคุ้มยังไงก็คุ้มนะคะ ได้ไปคือแบบว่าใช้งานได้ยาวๆนะคะ
คันนี้ครับมีการตรวจรถให้เรียบร้อยแล้วครับได้การันตีห้าดาวนะครับถ้าใครอยากได้ report เนี่ยมีใบ cert การันตีให้เหมือนกันนะ
ก็
สามารถทักมาได้ที่แอดมินเลย
ใช่ค่ะ ก็ฝากกับ ซี เอ็กซ์ แปด ของเราไว้ด้วยนะคะ ก็ของเรานะคะอยู่ที่รถมือสอง ทีอาร์คาร์นะคะ มีด้วยกัน สอง สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย เจ็ดสิบสาม ค่ะ และสาขาที่สองนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย สี่สิบหก สี่สิบแปด ค่ะ เปิดทุกวันทำการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งเลยค่ะ
ใครอยากให้เรารีวิวรถคันไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาด้านใต้นี้นะครับแล้วก็อาจจะส่งอีโมจิอะไรพวกนี้ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมอ่า
ใช่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
ครับ
อย่าลืมนะคะ รถสวยคุณภาพดีต้องที่
ทีอาร์คาร์เสรีไทยครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ